มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แมท ภีรนีย์ประกาศถอนตัวละคร เรียกว่าก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนสงสัยนะคะสำหรับแมท ภีรณีย์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มสงกรานต์ เจ้าตัวตอบแล้วค่ะว่าเจอกันน้อยลงเพราะว่าต่างคนต่างก็มีงานค่ะ ก่อนหน้านั้นดูเหมือนว่าสาวแมทบอกว่าจะกลับมารับละครนะคะ หลังห่างหายจากจอไปนานเลยค่ะ แต่ว่าล่าสุดอยู่ๆเจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าได้ถอนตัวจากละครแล้ว ซึ่งผู้จัดเรื่องนี้ก็คือนกจริยา โดยแมทบอกว่าจะกลับไปขายสบู่ต่อค่ะ และยังบอกอีกว่ามีการปรับเปลี่ยนนักแสดง มีนักแสดงที่ตัวเองอยากจะร่วมด้วย แต่พอพี่เขาไม่ได้เล่นแล้วก็เลยคิดว่ากลับไปขายสบู่เหมือนเดิมจะดีกว่า ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เข้าใจเหตุผล แต่ยังไม่ออกจากวงการบันเทิงแน่นอนค่ะ ถ้าเจอบทที่ถูกใจก็จะกลับมาเล่นอีกครั้ง อย่างไรก็ตามนะคะ รอติดตามกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ